ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้เวลาที่เรายิง ad TikTok เรายิงได้ 2 ช่องทาง ทางแรกก็คือตัวช่องโปรไฟล์ของคุณ หรือการเปิด Account TikTok ที่เรามานั่งโพสต์กัน เราสามารถยิงผ่านตัวนั้นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android อีกทางหนึ่งคุณต้องยิงผ่านตัวจัดการโฆษณาของ TikTok เอง ซึ่งอยู่ในคอมพิวเตอร์เท่านั้น เรามาดูกันนะครับว่าความแตกต่างในการยิง ad ทั้ง 2 ช่องทางนี้แตกต่างกันอย่างไร ประเด็นแรกเรื่องของ branding เวลาที่คุณยิง ad ผ่านตัวช่อง TikTok Profile ทุกคนสามารถมาค้นหาคุณได้เจอ ค้นหาช่อง TikTok ของคุณ ค้นหาตัววิดีโอของคุณ ดังนั้นในเรื่องของ branding ลูกค้าจะสามารถเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ เข้ามาหาได้ว่าคุณอยู่ตรงไหน แต่การยิง ad ผ่านตัวจัดการโฆษณาหรือ TikTok Ad Account การยิงจะเป็นยิงแบบลอย ซึ่งจะไม่มี Fanpage เป็นที่อยู่ ไม่มี IG เป็นที่อยู่ เหมือนการยิง ad ใน Facebook กับ IG มันจะยิงผ่านตัวจัดการโฆษณาแล้วก็ไปโผล่หน้า New Feed เลย เวลาลูกค้ากดที่ลิงก์ก็มักจะไปโผล่ที่ sales page แต่ว่าไม่ได้เข้าไปในช่อง TikTok Profile ของคุณ ดังนั้นสำหรับคนที่ยิง ad ผ่าน TikTok Ad Account นะก็ยังแนะนำให้เปิดช่อง TikTok Profile ไปด้วย เพื่อช่วยในเรื่องของ branding และความน่าเชื่อถือนั่นเองฮะข้อ 2 การเลือกกลุ่มเป้าหมายในส่วนของอายุกับเพศนะไม่ว่าจะยิงจากช่องโปรไฟล์ลิงก์แบบตัวจัดการโฆษณาก็เลือกได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือในช่องโปรไฟล์คุณจะเลือกภาษาไม่ได้ คุณอาจจะไม่สามารถยิงหาชาวต่างชาติในประเทศไทยได้ หรือตัวของ location ก็ไม่สามารถเลือกได้ แต่ว่าตัว TikTok Ad Account คุณสามารถเลือก location ได้ในระดับของจังหวัด แล้วก็สามารถเลือกภาษาได้ในส่วนที่ TikTok มีให้บริการ และอีกส่วนหนึ่งที่คนยิง ad รู้จักกันดี นั่นก็คือ Interest นั่นเอง ใน Interest ในการยิง ad แบบ TikTok Profile จะมีทั้งหมด 15 ตัว ซึ่งเท่ากับ TikTok Ad Account แต่ว่าการยิง ad ผ่าน TikTok Ad Account คุณสามารถจะกดย่อยลงไปใน Interest บางตัวได้ เช่น Interest เกี่ยวความงามคุณอาจจะไปเจอผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกาย ผลิตภัณฑ์บำรุงช่องปาก ซึ่งก็จะย่อยลงมามากกว่าการยิง ad ผ่านตัวช่องโปรไฟล์ TikTok ฮะ และข้อ 4 ข้อสุดท้ายการไปต่อยอดนะตอนนี้ทั้ง 2 ส่วนมันยังไม่ได้เชื่อมกัน ดังนั้นเวลาคุณยิงผ่านช่อง TikTok Profile อาจจะมีคนมาสั่งซื้อแหละตามปุ่มไลน์ปุ่ม IG ที่คุณวางไว้ ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นการต่อยอดทำให้คนที่เห็น ad คุณมาติดตามช่องคุณแล้วก็สั่งซื้อคุณในโพสต์ถัดไป แต่ส่วน TikTok Ad Account เราสามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายขึ้นมาได้ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี้ยเราก็จะเอาไปยิง ad ซ้ำอีกทีนึงเพื่อให้เกิดยอดขายนั่นเองฮะ และนี่คือ 4 ความแตกต่างระหว่างการยิง ad ผ่านช่อง TikTok Profile กับยิงผ่าน TikTok Ad Account หรือตัวจัดการโฆษณาฝากติดตาม Fanpage แล้วก็ช่อง TikTok Profile หรือ YouTube ของผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ